สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านนะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้องนะครับมาเปิดราคางัวนะครับให้พ่อจ่อยนะครับมื้อนี้ครับพ่อจ่อยมีงัวท้องมาฝากพี่น้องทั้งหมดห้าโตครับพี่น้อง ราคาห้าหมื่นหน่อยๆทุกโตเลยนะครับมีสี่หมื่นปลายตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีงัวท้องมาฝากพี่น้องห้าโตครับประกันท้องทุกโตครับพี่น้อง นับมีท้องหกเดือนเจ็ดเดือนพี่น้อง ประมาณนี้นะครับท้องหน่อยสุดก็คือสี่เดือนกว่านะครับเดี๋ยวเราเบิ่งงัวแต่ละโตกับพ่อจ่อยนำกันครับ เอางัวโตแรกครับพี่น้องนะครับตัวนี้ท้องหกเดือนนะครับสมโตมาท้ายสูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบครับ ลูกที่สามในท้องนะครับ ตัวนี้พ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้อง ห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ พี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบครับเคยมีลูกแล้วสองโตนะครับ ตัวที่สามในท้องครับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อย นี่พี่น้องตัวแรกห้าหมื่นห้านะครับเพิ่นหนังหนาเพิ่นอ่างลึกแห้งนะครับพี่น้องเบิ่งอ่างเพิ่น ลึกแห้งงัวตัวนี้นะครับพี่น้อง ห้าหมื่นห้าราคาห้องครับต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับใบหูบ่สีบ่ฉีกนะครับเขาแต่งให้เรียบร้อย นี่ครับขีบเล็บงามนะครับ หนอกใหญ่พี่น้องลึกงัวตัวนี้ นะครับหนังหนาอ้วน ห้าหมื่นห้าท้องหกเดือนครับประกันท้องเด้อพี่น้อง นี่ครับเบิ่งส่วนท้ายเพิ่นเพศสีดำพ่วงหางสีดำครับหางเกือบลากพื้นเลย ห้าสิบห้างัวตัวแรกครับประกันท้องกับพ่อจ่อยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้พี่น้องนี่ครับนมซีเต้านะครับบ่มีติง อ่ะกีบเล็บนะครับปกติขอเท่าปกตินะครับพี่น้องหนังหนาอ่างลึก นะครับงัวปุ่มๆท้ายสูงหน่อยที่สี่บวกลบครับ ท้องหกเดือนละ ห้าหมื่น ห้าพันครับราคาห้องเพศสีดำเงาหางเปใหญ่ตาหลังกว้างนะครับ พ่วงหางสีดำตัวแรกเด้อพี่น้อง เมียฝากพี่น้องหาตัวครับเบิ้งน้ำกันนะครับ ตัวนี้สมโตมากครับสมบาหมันมาเด้อพี่น้อง เพศดำพ่วงหางดำครับเนื้อหนังดีอ้วน นะครับพี่น้อง นี่ครับ ประกันทองประกันตำนี้ครับขาทกขาถอนส่งสุดส่งจมครับ ขาทกขาถอนนะครับพ่อจ่อยประกันให้สิบห้ามือครับ พ่วงหางเพียง เกือบลากดินนิดเดียวนะว่ามันลากดินอยู่แล้ว หางถึงครับตำลางพี่น้องอ่างลึกเด้อหมดเลยอ่างลึกแห้ง นะครับ ห้าหมื่นห้าพันราคาห้องครับอ่ะต่อไปตัวไปครับพ่อจ่อยอันนี้ไปสมต้นมาวันนี้ซุปเปอร์แมน นะครับนี่คือตัวที่ตัวแรกพี่น้องหาที่หา หนอกใหญ่หนาลึก ท้องหกเดือนแล้วนะครับ ต่อไปครับพี่น้องนะครับ เบิ้งโตต่อไปพี่น้องนะครับเบิ้งต่อเลย นี่ครับ เบิ้งถ่ายเพิ่นพี่น้องหนาตับเพื่อกันตัวนี้ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับพี่น้อง นะครับ งัวลูกสองในท้องนะครับตัวนี้ เพิ่นหันกลมาให้พี่จา นะครับ ตัวนี้ท้องได้เจ็ดเดือนสิบหก สิบหกมือครับพี่น้อง ท้อง อ่าเจ็ดเดือนสิบหกมือ นี่ครับพี่น้องสีนี่ หนังหนาคือกัน ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับ ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสี่พันครับพี่น้อง ห้าหมื่นสี่พันต่อรองได้ นะครับ
ง่วงได้ลูกหนึ่ง
งัวเคยมีลูกแล้วหนึ่งตัวนะครับตัวที่สองในท้อง นะครับตัวที่สองในท้องนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้เพิ่นท้องกับอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมหาใบเจ้าซูเปอร์แมนพี่น้อง นะครับท้องกับเจ้าซูเปอร์แมนนะครับ วันที่ผสมครับสองมกราคมหกห้าครับกำหนดคลอดสิบเจ็ดตุลาหกห้าครับ มีใบมีหลอดครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยครับ ห้าหมื่นสี่พันนะครับต่อรองได้ นะครับ ท้องกับเจ้าซูเปอร์แมนครับพี่น้องอ้วนด้วยกัน นี่ครับพี่น้องสดตันจูรู
ตอนหลังกวางดี
เพศดำแดงตาหลังกว้างๆครับพี่น้องพ่วงหางที่ดำ นมสีเต่านะครับอ่ะย่างไปลูก ว่าเป็นงัวสาวพุ่นละเขาปลุพี่น้อง หนา ตัวนี้ นะครับ หาสิบสี่ครับพี่น้อง ถ่ายสูงร้อย สี่สิบสามบวกลบครับงัวลูกที่สองในทองครับ ประกันทองประกันตำหนินะครับค่าทกค่าถอน นะครับตรวจทองเรียบร้อยครับ
นะหัวตัวนี้นะ
หนาเติบเนื้อหนังดี เบื้องตาหลังพี่น้อง นะครับกินเก่ง นี่ลำตัวงามพร้อม เป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง ทอง เจ็ดเดือนกว่าเจ็ดเดือนครึ่งพี่น้อง นะครับอีกสองเดือนเนาะอีกบ่ถึงสองเดือนพี่น้อง
เดี๋ยวก็กลัว
อีกเดือนกว่าเดือนไปปลายครับได้อีกตัวหนึ่ง ทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนครับพี่น้องตัวที่สอง ห้าหมื่นสี่พันครับพี่น้อง ประกันค่าทุกค่าท้อนครับสิบห้ามือครับประกันทองครับ หนังหนาแห้งครับงัวตัวพี่น้องหนังหนาเด้องัวหนังหนา นะครับพี่น้องลำโตกะงามเขากะผู้ใดบ่มักงัวมีเขาพี่น้องนี่เขาปุรุซ้ำนี่แหละ <laughs> จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้อง นี่ครับยืนเฉิดงามกีบเล็บงามนุ่มสีเต่าครับลำลางเอางามพี่น้องสดนะครับว่าเป็นงัวสาวพุ่นแล้วนะพ่อจ่อย
งัวสาว
ว่าเป็นงัวสาวแต่ว่าเคยมีลูกกันหนึ่งตัวพี่น้องเพิ่นสด ห้าหมื่นสี่พันต่อรองเลยครับ เป็นงัวตัวที่สองครับบรรยากาศครึมๆพี่น้องฝนมาแล้วนะครับพี่จ้า สีไฟเฝ้าทายนะครับหาตัวมือนี้ ทองกับเจ้าซูเปอร์แมนครับมีใบมีหลอดตัวทองเรียบร้อยได้พี่น้อง นี่ครับโผอยู่ในมือแล้วรายละเอียดคุยกับพ่อจอยแล้วนะครับ อ้วน ที่สำคัญเป็นทองใหญ่แล้วทองเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับ พี่น้องเอ้ยอ่ะกีบเล็บนะครับปกติกีบเล็บงามนะพี่น้อง นี่ครับนมเพิ่นก็ได้ หนังหนาเบิ่งไกลๆโลดนี่หนังหนาแห้ง เพศดำแดงนะครับ เพศอม เบิ่งส่วนท้ายอีกรอบ เนื้อหนังดีครับพี่น้องไปแล้วก็ถ้าถ้ามือออกอย่างเดียวนะครับบ่ต้องไปเพี้ยนไปยังยากอ้วนแล้วนะครับ ลูกออกมากับพ่อจอยนะครับนี่หนังหนาๆพี่น้อง ห้าหมื่นสี่ครับต่อรองเลยพี่น้องลำตัวงามๆนะครับ ทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับมีใบมีหลอดตรวจทองเรียบร้อยควันจับอยู่หมองนางทับ งัวลูกสองในท้องครับ นี่ครับนมสีเต่านะครับ นะตัวที่สอง ต่อไปไปเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้องบาดนี้ครับ ตัวที่สามครับพี่น้องนะครับ รายละเอียดก็คือความสูงนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับพี่น้องนะครับ ทองหกเดือนกว่านะครับประกันทองนะครับลูกที่สามในทองครับสมโตตัวนี้ครับเปิดในราคาตัวยังไงทองหกเดือนเปิดในราคาห้าหมื่นสามพันครับพี่น้องพอจอยเพิ่นห้องไว้ ห้าหมื่นสามพันต่อรองได้ครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับพี่น้องเคยมีลูกแล้วสองโตนะครับตัวที่สามในทองครับ ทองหกเดือนกว่าๆเลยครับพี่น้องอัลตราซาวด์เรียบร้อย ประกันทองครับ สมโตบามันมาได้พี่น้องประกันทองประกันตำนี้ค่าทุกค่าท้อนครับ ใหญ่ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับความสูงเพิ่นเป็นงัวโตที่สามกับพอจอยครับพี่น้อง ใหญ่บ่พ่อทองหกเดือนแล้วพี่น้องเอานะครับห้าหมื่นสามครับต่อรองได้ กินหญ้าเก่งครับงัวตัวนี้พี่น้อง นี่ครับลูกที่สามในทองเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง จมูกสีดำครับเชือกกระเขาน้อยนึงนะครับ เชือกเขาตามภาพ เพราะว่าเจ้าของเก่านาทีเฮ็ดเชือกเข่งนะครับพี่น้องใบหูบ่ฉีกบ่แหวง นะครับกีบเล็บอ่ะปกตินะครับหนังหนาอ่างลึกงอตัวนี้ ทองหกเดือนกว่าๆครับ ประกันทองประกันตำนี้นะครับพี่น้องเด้อ ลูกที่สามในทอง นะครับ เพศแดงผ้าดำนะครับเพศแดง นี่ครับอ่ะ นมสีเต่าครับผมมีติงพี่น้องอ้วนที่เก่า ใหญ่นะ <laughs> อ้วนใหญ่พี่น้องเอาราคานะครับ แดงเพศแดงพี่น้องดำมีน้อยนึงนะครับตรงกลาง เงาหางเปใหญ่ นะครับหยิบเล็บปกติดี เบิ่งส่วนถ่ายเพิ่น นะครับ ตัวที่สามนะครับ เป็นงัวปลามันดูผสมความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับใหญ่ได้พี่น้อง ที่สำคัญกับทองเลยล่ะหกเดือนกว่าๆแล้วนะครับ งัวประกันทองอ่าพ่วงหางสีดำครับพี่น้องก็มีตรงปลายเป็นสีน้ำตาล ดำอยู่แต่ดำบ่เข้มปานใดพี่น้องเด้อเอาตามนี้ตรงปลายนิดนึงนะครับสีดำอยู่แต่ดำบ่เข้ม
มันแก้ขี้แก้หยัง
มันถือขี่ถือยังไป <laughs> อ่ะเงาหางพี่น้อง เบิ่งชัดๆเบิ่งถ่ายเพิ่นเงาหางเปใหญ่นะครับนี่พ่วงหางเด้อ ดำแต่ดำบ่เข้มปานใดครับตรงปลายเพิ่นนิดนึง ประกันท้าทุกขาท้อนประกันทอง ขึ้นแล้วครับพี่น้องฝนมาแล้วนะเจ้าขีไทยแล้วหรือบ่พูนแดงมาแล้ว นะครับ ห้าหมื่นสามพันนะครับพี่น้อง งัวประกันทองหกเดือนตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ถือไปกระถารุ่นลูกเลยนะครับก็พอจอย นี่ครับขอเท่ากีบเล็บปกติดีนะครับน้ำลางพี่น้องนมสีเต่า หนังหนานะครับใหญ่ สมโตมาพี่จ้ากันจะบอกกลับไปกลับมาครับพี่น้องบางท่านฟังบ่ทันนะครับ นี่ครับพ่วงหางพี่น้องสีดำนะต้องปลายกระดำบ่เข้มบ่ได้ครับ บ่แม่นหางดอกครับ นมสีเต่าลูกที่สามในท้อง ขึ้นในจังหน่อยได้พี่น้องเด้อพายุเขานะครับยังมันออกอยู่ทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ต่อไปเฮาก็จะเบิ่งงัวโตที่สี่ครับพี่น้องบัดนี้ครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับนี่พี่น้องผู้ใดซิกมักสีบักตาลสุกครับสีดำแดงพี่น้อง นะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้อง ตัวนี้ครับทองกับ เอส เค นะครับห้าเก้าสี่ครับได้เจ็ดเดือนกว่าๆแล้วพี่น้องนะครับ เจ็ดเดือนกว่าแล้ว นะครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบลูกที่สองในท้องเนาะพ่อจอยเนาะ
ลูกสองในท้อง
ตัวนี้ครับ สดแห้งพี่น้องเปิดในราคานะครับพี่น้องครับเปิดไว้ ห้าหมื่นสองพันครับพี่น้องห้าหมื่นสองพัน ต่อรองได้ครับพี่น้อง นี่ครับสีดำแดงบดได้พี่น้องงวดนี้ บดเลยนะครับเครื่องดำเลย ห้าหมื่นสองครับพี่น้อง ต่อรองได้นะครับกินเก่งงวดนี้พี่น้อง นี่ครับเป็นงัวปลามันลูกผสมถ่ายสูงหน่อยที่ที่ปกลบไปหูบสีบแวงครับจมูกสีดำครับเชือกฟังฟังซ้ายเขาน้อยนึงนะครับฟังขวาปกติ อ่ะกีบเล็บงามสดครับงวดนี้พี่น้อง อาจสีบ่งามเพราะว่าบ่มีแดดได้พี่น้องมันมืด ฝนกระสิตกนะครับขึ้น ห้าหมื่นสองพัน งัวประกันทองเจ็ดเดือนกว่าๆแล้ว นะครับ ทองกับนี่ครับพี่น้องเจ้ามารวยนะครับ เอส เค ห้าเก้าสี่ครับ วันที่ผสมครับวันที่สิบหกมกราคมหกห้ากำหนดคลอดยี่สิบสองตุลาหกห้าครับ มีใบมีหลอดครับตรวจทองเรียบร้อยมีคลิปอัลตราซาวด์นะครับพี่น้อง ห้าหมื่นสองนะครับต่อรองได้ นี่ครับพี่น้องกินหญ้าเก่งเรื่องว่าตัวนี้สี อ่าสีบักตาลสุกครับพี่น้องสีดำแดงแต่ว่ามันขึมนะครับ เอา ประกันทองประกันตำนี้ครับค่าโทกค่าท้อนครับพี่น้อง เจ็ดเดือนกว่าแล้วล่ะนะครับ ห้าหมื่นสองได้พี่น้องต่อรองเอานะครับ หยิบเล็บปกติดีนะครับ นมสีเต่านะครับว่ามีติ่งนมงามพี่น้อง ครับเบิ้งส่วนถ่ายพี่น้อง เพจดำสนิทเลยพี่น้องนะครับเพจดำ พ่วงหางดำนะครับ นมสีเต่านะครับว่ามีติ่งนะพี่น้อง เป็นงัวโตที่สี่นะครับห้องไว้หาหมื่นสองครับ ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับส่งฟรีร้อยกิโลทุกโตพี่น้อง เพิ่นหาวกินเก่งครับงัวตีพี่น้องนำลางเพิ่นเอา นี่ครับกีบเล็บขอเท้างามสดนะครับหนังหนา สีงามเด้อพี่น้องแต่ว่ามันมืด <laughs> สีมุมหมึกตาลนะครับสีหมึกตาลสุก ร้อยสี่สิบบวกพี่น้องนะครับความสูง เพิ่นวัดในคอกนะครับอาจจะสูงกว่าร้อยสี่สิบพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบบวกเลยกัน ห้าหมื่นสองครับราคาห้องพี่น้องโทรมาต่อครับเป็นงัว อ่าตัวที่ อ่าตัวที่สี่เนาะพี่น้องเนาะตัวที่สี่นะครับ งัวประกันทองพี่น้อง ท่านใดมองหางัวสีนี้ครับผู้ใดมักชื่นชอบ โบดนะพี่น้องตัวนี้โบดนะครับเครื่องดำเลยดำสนิทนะครับ สดนะครับพี่น้องสดลำตัวยาวนะครับ ลูกที่สองในท้องครับพี่น้องเคยมีลูกแล้วหนึ่งโต ประกันท้องนะครับท้องใหญ่แล้วเจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ เจ็ดเดือนกว่าๆแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับได้สดยืนงามเชิดดี มือนี้กะมาเปิดราคาง่วยพอเพิ่นห้องหึมๆนี่พี่น้องหึม พยาจ้าครับพอจอยกับพยายาม ถ่ายตอนแดดอยู่แต่ว่าแดดบ่มีครับ <laughs> ผมกราบขออภัยพี่น้อง ร้อยสี่สิบบวกความสูงครับสีดำแดงพี่น้อง ลำโตงามสดใสครับ สำหรับหัวโตที่สี่เด้อพี่น้องเด้อห้าหมื่นสองพันครับท้องเจ็ดเดือนกว่าๆประกันท้อง กับนี่ครับพี่น้องท้องกับเจ้ามารวย สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ต่อไปครับเฮากับสิไปเบิ่งงัวโตสุดท้ายครับโตที่ ห้าครับพี่น้องบัดนี้ครับไปพ่อจอยตัวที่ห้าบัดนี้ ตัวสุดท้ายครับตัวที่ห้าครับพี่น้องท้องสีเข่าห้าเดือนเลยครับท้องกับเจ้าสติงเล่นะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้องลำตัวยาวๆ ลูกที่สองในท้องครับประกันท้อง เปิดไว้สี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องตัวที่ห้า ลำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสี่หมื่นแปดต่อรองได้ครับตอนนี้เป็นท้องกับเจ้าสติงเล่ครับพี่น้อง นี่ครับท้องไปแป๊บนึง ท้องกับเจ้าสติงเล่เด้อพี่น้องนี่ครับ เป็น เอส สองศูนย์หนึ่งนะครับ วันที่ผสมนะครับวันที่ ครั้งแรกบ่ติดนะครับเก้ากุมภาครั้งสองยี่สิบสามมีนาหกห้าครับกำหนดคลอด ห้ามกราหกหกครับพี่น้องมีใบมีหลอดครับพี่น้อง ได้สี่เดือนที่เข้าห้าเดือนแล้วครับอีกสี่มื้อนะครับ ครบ ห้าเดือนครับท้องกับเจ้าสติงเล่ครับพี่น้อง นะครับ สี่หมื่นแปดครับพี่น้องสี่หมื่นแปดพันต่อรองได้ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้อง ลูกที่สองในท้องประกันท้องครับเพศแดงผ้าดำพ่วงหางสีดำครับ ประกันทองประกันค้าทกค้าทอนครับพี่น้อง นี่ครับหมูเพิ่นเอาไปลามเพิ่นแล้วเหลือเพิ่นตัวเดียว ครับพี่น้องนมสีเต่าบ่มีติงพ่วงหางสีดำ สี่หมื่นแปดพันครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวง หัวลูกสองครับในท้องลูกสองในท้องเด้อพี่น้อง นี่ครับน้ำนมเพิ่นนมเพิ่นงามอยู่ครับนมสีเต่ามีติงกีบเล็บนะครับปกติดี ประกันท้องครับพี่น้องประกันท้องเด้ออัลตราซาวด์เรียบร้อย ท้องครับนี่ครับที่เข้าห้าเดือนแล้วพี่น้อง นะครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบปกลบ สี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องต่อรองได้ ลำโตเป็นยาวอยู่ดอกพี่น้องใหญ่นะครับท้องที่เข้าห้าเดือนแล้ว ฝนกับฟ้ากับห้องหึมๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับว่าห้องหึมๆมาแล้ว ทายแล้วผู้ดีนะครับ ประกันทองประกันค้าทุกค้าถอนพี่น้องสิบห้าหมื่นนะครับ นี่ครับน้ำนมเพิ่นนมเพิ่นสีเต่าง้อลูกแหลกนะครับลูกที่สองในทอง นะกีบเล็บเพิ่นนะครับ สนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมเลยครับพี่น้องนะครับ พิกัดกอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มือนี้ครับพ่อจ่อยกับมีงอทองมาฝากพี่น้องทั้งหมดห้าโตครับประกันทองทุกโตนะครับสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องฝนสิมาแล้วครับบ่มีแดดแล้วนะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับพ่อจ่อยนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ